ฟินต่อเนื่อง เข้มมุกดา กระแสไม่ตก ปล่อยภาพฟิตติ้งละครใหม่ เป็นคู่จิ้นที่กระแสแรงไม่มีตกจริงๆเลยค่ะ สำหรับเข้มหัสวี ภัคพงษ์ไพศาล กับมุกดา มุกดานรินทร์รักษ์ โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เล่นละครเรื่องโซเวรี ซึ่งก็เป็นละครที่ทำเรตติ้งถล่มทลาย ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนอวสานเลยค่ะ แถมทั้งคู่เนี่ยยังมีอีเวนต์งานไม่ขาดสายเลยนะคะล่าสุดสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีได้เสิร์ฟความฟินอีกครั้ง ในละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และการกลับมาพบกันอีกครั้งของเข้มและมุกดา โดยทั้งช่องเจ็ดได้ปล่อยภาพฟิตติ้งออกมาให้ได้ชมกันแล้ว จะสวยหล่อขนาดไหน มาชมกันเลยค่ะ